ฮัลโหล สวัสดีค่ะ มาหรือยังเอ่ย ต้องยิ้มรอ <laughs> ยิ้มที่ดูเฟกมาก ฮัลโหล โอเค วันนี้นะ ติน่าก็จะมาไลฟ์นะคะ ว่าระหว่าง Facebook กับ YouTube นะคะ ถ้าสมมติว่าเราจะทำสื่อเนี่ยทำอย่างไหนดีกว่ากันนะคะ ซึ่งติน่าก็ทำมาแล้วทั้งสองอย่างเนาะ แล้วก็วันนี้นะติน่าแต่งหน้าทำคลิป แล้วก็ยังไม่อยาก ล้างหน้าออก <laughs> ก็เลยมาไลฟ์ดีกว่านิดหนึ่ง โอเค เพราะฉะนั้นนะ ก็มาไลฟ์ตอน 10 โมง มีคนดูไหมเนี่ย สวัสดีค่ะ มาแล้ว เย้ ว้าวว้าวว้าว สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคน สวัสดีครับ โอเค ก็นั่นแหละ อย่างที่บอกนะว่า วันนี้มาทันไลฟ์ฟรู <laughs> สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ โค้ชแพทนะคะ โค้ชแพท ก็ เพิ่งทำคลิปเสร็จ แล้วก็ ทำไปทำมาแสงมันไม่สวยอะได้แค่คลิปเดียวเองอะก็เลยแบบเออไม่ทำแล้ว แต่ว่า แต่งหน้าแล้วไง แต่งหน้าแถมแต่งตัวแล้วต่างหากก็เลยมาไลฟ์เลยละกันนะจ๊ะ แล้วเดี๋ยวจะไปนอนแล้วนะคะ ที่อเมริกาตอนนี้ก็4 ทุ่มแล้วนะคะ โอเค วันนี้นะ ติน่าก็จะมาบอก 3 เหตุผลที่ YouTube ดีกว่า Facebook นะ แล้วติน่าเชื่อนะว่าไลฟ์เนี้ยมันจะไม่ดัง เพราะว่าอะไร เพราะว่า Facebook พอมันเห็นหัวข้อชื่อ แล้วมันจะพยายามไม่ดีเว้ย มันจะพยายามไม่ให้แบบเข้าถึงคนอื่นอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวคนอื่นก็จะคิดว่า เอ้ย เดี๋ยวคนอื่นเขาจะหนีไป YouTube หมดอะไรอย่างงี้ <laughs> เพราะฉะนั้นเราจะมาบอกแบบเร็วๆ มาเร็วไปเร็ว โอเค อย่างแรกนะ ถ้าสมมติใครจะทำสื่อนะ ก็แน่นอนอยู่แล้วเราต้องเลือกใช่ไหมว่าจะทำ Facebook ดีจะทำ YouTube ดีนะคะ ทีนี้เราจะเลือกยังไงก็คือเลือกให้มันเข้ากับตัวเอง ถ้าใครที่ขี้เกียจคอยดูแล ขี้เกียจคอยโพสต์นะ YouTube จะดีกว่า นะคะ ถามว่าทำไม YouTube มันดีกว่า เพราะว่าเวลาที่เราทำ Facebook เนี่ย Facebook มันเป็นสื่อที่อัปเดตตลอดเวลาใช่ไหม เราเลื่อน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 ไปเนี่ย เราก็จะเห็นคลิปใหม่ เราจะเห็นรูปใหม่ เราจะเห็นโพสต์ใหม่ แปลว่าถ้าเพจเรามันจะดังหรือมันจะปังเนี่ย เราต้องโพสต์เกือบจะตลอดเวลาเลย คือวันหนึ่งต้องมีสักโพสต์หนึ่งอะวันหนึ่งต้องมีสักโพสต์หนึ่งนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นใน YouTube เนี่ย YouTube เนี่ยเราต้องเข้าใจว่ามันเป็นเจ้าของเดียวกันกับ Google แปลว่าอะไร แปลว่าถ้าคนเขา search หาอะไรสักอย่างใน Google เนี่ย มันจะขึ้นคลิปเรา เพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่เกี่ยวว่าคลิปเราจะเก่าหรือว่าคลิปเราจะใหม่ ถ้าสมมติว่าคลิปเราแบบทำไว้เมื่อ 8 ปีที่แล้วหรืออะไรเงี้ย มันก็ยังมีความเป็นไปได้ที่มันจะโผล่ขึ้นมา เคยไหมแบบเล่น YouTube อยู่อะแล้วก็เลื่อนเลื่อนดู แล้วสักพักหนึ่งเจอคลิปครูติน่ากดเข้าไป เฮ้ยทำไมครูติน่าหน้าเงี้ย โอ้คลิปมันเก่าไงเข้าใจว่าคลิปมันเก่าบางทีมันก็จะมีคลิปเก่าๆที่มันโผล่ขึ้นมาให้เราดูได้เพราะฉะนั้นเนี่ย YouTube เนี่ย คือเราทำคลิปเสร็จใช่ป่ะเราก็ทิ้งไว้แค่นั้นเลยคือเราไม่จำเป็นที่จะต้องไปคอย ยังไงอะคอยอัพตลอดเวลาคอยใส่รูปใส่นู่นใส่นี่หรืออะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ย YouTube มันจะง่ายกว่าตรงนี้นะคะอย่างติน่าเนี่ยติน่าก็เกิดมาจาก YouTube ก่อนเลยคือทำ YouTube ก่อนแล้วเมื่อคอนเทนต์มันเป็นออกแนวข้อมูลเนี่ยเวลาที่คนก็ search หาอะไรหรือเวลาที่คนดูคอนเทนต์ใกล้ๆกันเนี่ยมันก็จะเห็นคอนเทนต์ของติน่าได้ง่ายเขาก็จะเข้ามาดูได้ง่ายโอเคป่ะเพราะฉะนั้นเนี่ย YouTube มันจะง่ายกว่า Facebook ก็ด้วยประการฉะนี้นะคะตอนที่ติน่า เริ่มมาทำ Facebook ใช่ไหมปวดหัวมากโคตรปวดหัวเลยเพราะว่ารู้ว่าต้องโพสอะไรสักอย่างหนึ่งทุกวันรู้ว่ามันจะต้องทำอะไรสักอย่างรู้ว่ามันจะต้องมีอะไรที่คนห้ามลืมเราอะเข้าใจว่าใน Facebook ถ้าสมมุติว่าเราไม่โพสสัก3วันเนี่ยคนหายไปแล้วนะคือคนลืมแล้วนะว่าเรายังแบบเรายังอยู่อะเพราะฉะนั้นมันต้องโพสตลอดวันนี้นะ ครูติน่าก็จะมาให้ดูตาราง Facebook ครูติน่านะนี่นะ นี่คือตาราง Facebook ของครูโอเคป่ะเห็นไหม นี่ไม่เคยเปิดเผยที่ไหนมาก่อนเลยเนี่ยมีแต่น้องๆในทีมนะที่จะเห็นก็คือจะเขียนทั้งหมดเลยวันอาทิตย์โพสอะไรวันไหนมีไลฟ์วันไหนมีแชร์วันไหนมีรูปภาพหรืออะไรอย่างนี้ โอเคป่ะเนี่ย ต้องทำทั้งหมดเนี้ยใน Facebook อะเพื่อที่ว่าเพจเราอะมันจะแบบมันจะปังมันจะเด้งกว่าคนอื่นอะเข้าใจป่ะนี่คือ Facebook นี่คือโคตรยากแล้วใน YouTube ตารางเป็นไงรู้ป่ะใน YouTube คือ ไม่มีตารางใน YouTube ไม่มีตาราง <laughs> ใน YouTube จะไม่มีตารางคือติน่าทำอย่างนี้ติน่าก็จะมีน้องตัดต่อใช่ป่ะแล้วติน่าก็จะไปบอกเขาว่าเนี่ยนะใน Facebook นะเราก็จะมีแบบนี้เราลงแบบนี้ตามตารางแบบนี้นะแล้วสำหรับใน YouTube นะก็คือเอา Facebook อะ Facebook ลงเมื่อไหร่ปุ๊บ YouTube ก็ลงเมื่อนั้นแต่ว่า YouTube อะมันไม่ต้องเน้นรูปมันไม่มีการแชร์ไงมันไม่มีการแชร์โพสต์มันไม่มีการแบบขนาดมาทำไลฟ์อะดูใน YouTube นะขนาดมาทำไลฟ์เนี่ยตอนนี้นะใน YouTube เนี่ย ติน่ามีคนติดตามประมาณ 540,000 คนมาทำไลฟ์นะตอนนี้มีคนดูอยู่2คนก็ใจว่ามีคนดูอยู่2คนเพราะว่าอะไรเพราะ YouTube มันไม่ดันอะไรแบบนี้ไงแต่มันดันพวกที่เป็นวิดีโอเป็นคลิปมากกว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสมมติว่าใครที่แบบอาจจะไม่ชอบทำไลฟ์หรือว่าไม่ได้มีเวลาที่จะต้องมาคอยอัปเดตหรืออัพอะไรแบบนี้อยู่ตลอดอะ YouTube จะเหมาะกว่านะคะอย่างของติน่าเนี่ยตอนที่ติน่าทำ YouTube ใช่ไหมแล้วก็ไม่ค่อยได้ไลฟ์ด้วยนะเพราะว่าอย่างที่บอกคือไลฟ์ไปมันก็ไม่ค่อยมีคนดูไม่ค่อยอะไรใช่ไหมเพราะว่า YouTube มันไม่ดันก็ยังก็สร้างได้เงินก็สร้างเงินได้นะเดือนนึงก็เป็นหลักแสนเป็นหลักแสนถ้าแบบดีๆหน่อยก็เป็นหลักล้านแต่พอมาทำ Facebook ควบกันไปเนี่ยมันก็เพิ่มมันก็ทวีคูณมันก็คูณ2นะคะแต่ว่า YouTube เนี่ยถามว่าจำเป็นไหมต้องมานั่งทำไลฟ์ตลอดหรืออะไรเงี้ยเอาจริงก็ไม่จำเป็นนะจริงๆก็ไม่จำเป็นเพราะฉะนั้นเนี่ย YouTube มันก็จะง่ายกว่าตรงนี้สำหรับคนที่แบบไม่อยากมาคอยตามไม่อยากมาคอยโพสต์ตลอดตลอดตลอดหรือว่า ไม่ค่อยทำไลฟ์หรืออะไรเงี้ย YouTube จะเหมาะมากนะคะ ก็เป็นสำหรับคนที่อยากทำ <laughs> YouTube นะ YouTube มันง่ายๆคือมันดูแลรักษาน้อยกว่า มันไม่ต้องมาคอยดูแลรักษาอะไรมาก เราโพสต์คลิปไปปุ๊บ เราแค่รอคนมาดูแค่นั้นจบ แต่ Facebook เนี่ย เราจะต้องมีการ boost post ใช่ไหมลงโฆษณาอาจจะต้องแชร์ไปที่นั่นที่นี่ อาจจะต้องมีการใส่แฮชแท็กนู่นนี่นั่น YouTube ไม่ เราลงไปแค่นั้นนะจบ แล้วก็ตั้งชื่อหัวข้อให้มันดีๆอะตั้งชื่อหัวข้อให้คนเขาหาได้ง่ายๆอะเช่นถ้าสมมุติว่า มีคนพิมพ์เข้าไปใน Google ว่าเรียนภาษาอังกฤษ ง่ายๆอะไรเงี้ย ก็จะเจอคลิปติน่าอ่ะใช่ไหมหรือถ้าเขาไม่เจอคลิปติน่าเขาก็ไปเจอคลิปคนอื่น แล้วถ้าเขาเจอคลิปคนอื่น YouTube เว้ยมันก็จะมีอัลกอริทึมก็คือมันจะพยายามดันคลิปที่เนื้อหาคล้ายๆกันอะมาให้เราดู แปลว่าอะไร แปลว่าเขาก็จะมาเจอช่องเราได้ เพราะว่าเนื้อหามันคล้ายๆกัน เออ ง่ายปะล่ะ YouTube ง่ายง่าย แต่ถ้า Facebook นะ เลื่อนไปเถอะ เลื่อนไปเถอะ เลื่อนไปเถอะนานๆทีจะเจอแบบคลิปแบบเมื่อ 5 ปีที่แล้วหรือเงี้ย เลื่อนไปเถอะ เลื่อนไปเถอะนะ หรือ IG เนี่ยเป็นไปไม่ได้เลย ไม่มีวันเลยที่แบบเราจะนั่งเลื่อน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 ไปแล้วจะไปเจอรูปที่ 8 ปีที่แล้วอะไม่มี ไม่มีวันเจอรูปที่เราโพสต์เมื่อ 8 ปีที่แล้วไม่มี แต่ YouTube เนี่ยมันมีโอกาส เพราะว่า YouTube มันเหมือนเป็นห้องสมุด ใครจะเข้ามาหาอะไรก็ได้ เข้ามาอยู่ใน YouTube ปุ๊บจะหนังสือเก่าก็อยู่หนังสือใหม่ก็อยู่ แล้วแต่คนว่าเขาจะหยิบอ่านเล่มไหนนะคะ แต่ Facebook นี่เหนื่อยจริงๆเหนื่อย <laughs> โอเค อันนี้คืออย่างแรกกันนะ แต่ถ้าใครแบบ active อะไรเงี้ย ใครชอบทำไลฟ์หรืออะไรเงี้ย แบบขี้เกียจตัดต่อคลิปไง ก็ Facebook ก็จะเหมาะกว่านะคะ โอเค ต่อไปอย่างที่2นะ ก็คือมันไม่ค่อยกินเวลาชีวิต เออ ก็คล้ายๆกับข้อที่ 1 ที่บอกมาแหละ เพราะว่าอย่างแรกคืออะไรดูแลรักษาน้อยใช่ไหม อย่างที่ 2 ก็คือมันไม่ค่อยกินเวลาชีวิต ก็คือเราไม่จำเป็นที่จะต้องมาคอยนั่งโพสต์ตลอดเวลา นั่งทำรูปตลอดเวลา นั่งแชร์ตลอดเวลา หรือว่าต้องทำไมนั่งตอบคอมเมนต์ตลอดเวลาหรืออะไรเงี้ย ใน YouTube มันจะง่ายกว่า คือเราก็โพสต์ไป แล้วก็แค่นั้นนะจบ แล้วเราก็ไปทำอย่างอื่น <laughs> แล้วเราก็โพสต์ไป แล้วก็ทำอย่างอื่นนะคะ ของ ตอนที่ติน่าเริ่มทำ YouTube เนี่ย ติน่าก็มีเหมือนกับเป็นสัญญากับตัวเองอะเป็นกฎเหล็กเลยนะว่า ไม่ว่ายังไงก็แล้วแต่ฉันจะต้องโพสต์ให้ได้อย่างน้อยอาทิตย์ละ 3 คลิป นี่ตั้งเป็นกฎเหล็กเลยนะ คือจะไม่สบายจะป่วยจะไม่ว่างจะต้องไปต่างจังหวัดจะอะไรก็แล้วแต่อย่างน้อยต้องให้ได้ 3 คลิป คลิปกระจอกงง่อยก็ได้คลิปดอยๆก็ได้ <laughs> ต้องลงให้ได้ 3 คลิป เพราะว่า YouTube มันก็ดูเรื่องของไอ้นี่เหมือนกัน เรื่องของความสม่ำเสมอ แต่คือทำไมคือเราลงเสร็จแล้วปุ๊บปล่อยไปไม่จำเป็นที่จะต้องมาไม่ต้องมาดูแลอะไรอีก เดี๋ยวคนเขามาเจอเองนะคะ แล้วก็ไม่จำเป็นต้องไอ้นี่ด้วยนะ ไม่จำเป็นต้องลง ad ด้วยนะ ติน่าเคยลง ad ใน YouTube อะผลตอบรับค่อนข้างแย่ ค่อนข้างไปในทาง negative เพราะว่าอะไร เพราะว่าเวลาที่เราลง ad ใน YouTube อะมันในเนี่ย มันจะมี ad ประเภทที่มันไปโผล่หน้าก่อนคลิปคนอื่นนะเข้าใจว่าเคยเจอว่าแบบปรากฏมาดูคลิปนี้แล้วอยู่ดีก็มีโฆษณาขึ้นมา แล้วคิดดูแบบกด สมมติเรากดเข้าไปดูคลิปใครก็ไม่รู้ที่สอนภาษาอังกฤษสักคนหนึ่งอยู่ดีติน่าก็โผล่ขึ้นมา เฮ้ย ฉันก็สอนภาษาอังกฤษเหมือนกันนะ อะไรอย่างเงี้ยเข้าใจว่าไม่ work มันไม่ work เพราะฉะนั้นเนี่ย YouTube เนี่ยเราไม่จำเป็นต้องทำอะไรแบบนี้ คือมันยังไงอะมันดันคลิปเราเอง เราไม่จำเป็นต้องลง ad ไม่จำเป็นต้องเสียเงินโอเค ในขณะที่ Facebook เนี่ยก็อาจจะต้องใช้อำนาจเงินบ้าง <laughs> อาจจะต้องใช้อำนาจเงินบ้างอะไรบ้างนะ แต่ว่าถ้าใครทำดีๆทำเป็นแชร์เป็นอะไรเป็นอะไรเงี้ยก็ได้เหมือนกัน แต่ว่า YouTube เนี่ยมันจะซับซ้อนน้อยกว่า โอเค นะคะ แล้วก็ต่อไป มีคนบอกว่า เดี๋ยวอ่านคอมเมนต์ มีคนว่าติดตามตั้งแต่ม.ต้น ตอนนี้อยู่ปวช3แล้ว โอ้ยขอบคุณค่ะ รู้สึกเหมือนตัวเองแก่เลย <laughs> พอพูดอย่างนี้ ชอบพี่มาก ชอบมือครูติน่ามากเลย จริงหรือเปล่า แล้ว YouTube อ่ะ มันติน่าเพิ่งไปเจอช่องช่องหนึ่ง ใครไป search หาที่หลังก็ได้นะ มันเป็นช่องเกี่ยวกับมือ เกี่ยวกับการทำมือให้รูให้เรียว ให้สวย ให้ตัดเล็บยังไง ดูแลยังไง วิธีการออกกำลังกายมือหรืออะไรเงี้ย ข้อมือ เฮ้ย ได้อะแบบโคตรงงเลยอะพอกดเข้าไปปุ๊บ ไม่เห็นหน้าคนในนี่นะ ไม่เห็นหน้าเจ้าของคลิปเลยนะ เห็นแต่มือ แต่ละคลิปคือมีแต่มือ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  แล้วก็สอนเกี่ยวกับเรื่องการทำให้มือเรียวสวยอะนะ ก็เป็นคอนเทนต์ที่แบบ <laughs> น่าสนใจ โอเค แล้วอย่างที่3นะคะ ก็คือ เงินหลังบ้านดีกว่า เงินหลังบ้านใน YouTube ดีกว่า Facebook เงินหลังบ้านคืออะไร เงินหลังบ้านก็คือเงินที่เราได้จากการทำคลิปจาก Facebook หรือจาก YouTube นะคะติน่าก็ได้เงิน2ทางเลย คือได้จาก YouTube ด้วย ได้จาก Facebook ด้วย ตอนแรกคิดว่า Facebook อาจจะดีกว่า เพราะดูเหมือนกับว่ายอดวิวดีกว่าหรืออะไรอย่างงี้ไง แต่ไปมาคือ YouTube ดีกว่า เพราะว่ามันเป็นงี้ คือ Facebook อ่ะ คนเขาบางทีกดดูผ่านๆแล้วอ่ะ กดสมมติว่าดูแค่3วิหรืออะไรเงี้ย มันก็นับว่าเป็นยอดวิวแล้วอะเข้าใจว่าคือเลื่อนมาผ่านๆมันก็นับว่าเป็นยอดวิวแล้วอะแปลว่ามันเป็นยอดวิวที่ยังไงที่ไม่ได้มีความหมายอะไรเลยเข้าใจไหมคือมันจะมีน้อย คือเราเหมือนกับเรารู้ได้ยากอะว่าใครกันแน่ที่มาดูคลิปเราจริงๆ เพราะว่าสมมติว่าเขาเห็นคลิปเรา3วิอะมันก็นับแล้วว่าเป็น1วิวอะเข้าใจไหมแต่ว่าถ้าใน YouTube เนี่ยคืออะไรคนต้องกดเข้ามาเราต้องดูอย่างน้อยถ้าจำไม่ผิดคือ5วิหรือ10วิอะถึงจะนับเป็น1วิวนะถึงจะนับเป็นยอดคนดู1คนไม่งั้นไม่นับ เพราะฉะนั้นเนี่ยFacebook เนี่ยเราเห็นยอดวิวเยอะๆหรืออะไรเงี้ยบางทีเราคิดว่าเฮ้ยยอดวิวเยอะเงินเยอะตามอะไรงี้ใช่ไหมไม่ใช่ไม่ใช่นะ ในตรงเนี้ย YouTube ยังดีกว่า เพราะว่า YouTube เนี่ยมันมีความที่ไอ้นี่ด้วย ที่เฉพาะเจาะจงอ่ะคนเขาเข้ามาดูเราอ่ะเพราะว่าเขาอยากทำไมเขาอยากรู้เกี่ยวกับหัวข้อนี้เขาอยากรู้เกี่ยวกับคอนเทนต์นี้ แล้วก็เชื่อมโยงไปข้อที่ 4 ที่แถมให้นะก็คือการทำ YouTube เนี่ยเราทำคลิปที่ยาวกว่าได้ เพราะว่าคนเนี่ยจะตั้งใจดูมากกว่า คือเขากดมาเพื่อที่จะมาดูหัวข้อนี้เพื่อที่จะมาดูเรานะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย YouTube กับ Facebook เนี่ยมันจะแตกต่าง ตอนที่ติน่าเริ่มทำ Facebook แรกๆเนี่ยมันเป็นศาสตร์ที่เหมือนกับตรงกันข้ามกับสิ่งที่ติน่าทำเลยอะคือ ตอนที่ติน่ามาทำ Facebook ใช่ป่ะติน่าก็ไปเรียนใช่ป่ะแล้ว อาจารย์อะไรเงี้ยเขาก็จะบอกว่าทำนะต้องเกริ่นเร็วๆเข้าเรื่องเร็วๆอย่ายืดเยื้อไม่ต้องมี intro ตัดออกไปนู่นนี่นั่นแล้วติน่าก็มานั่งมองคลิปตัวเองนี่เราทำตรงกันข้ามหมดเลยเนี่ย <laughs> คือเราทำตรงข้ามหมดเลยแต่ว่า YouTube มันอยู่ได้เพราะอะไรเพราะว่าคนเขากดเข้ามาเพราะว่าเขาอยากดูเราจริงๆนะคะอย่างคลิปติน่าถ้าไปดูคลิปเก่าๆเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะยาวว่าประมาณ7นาที10นาที15นาทีแต่มีคนดูเพราะว่าอะไรเพราะว่าคนเขากดเข้ามาเขาเห็นหัวข้อเขาอยากที่จะดูเราจริงๆในขณะที่ Facebook เนี่ยมันต้องกระชับมันต้องแบบหน้าเราต้องเด้งเราต้องโผล่ขึ้นมาเฮ้ยมันต้องแบบไอเนี่ยดึงลูกตาคนอะเข้าใจไหมมันต้องเรียกร้องความสนใจมากกว่า YouTube นิดนึงนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย YouTube เนี่ยคนเขาจะตั้งใจดูมากกว่าแล้วก็มันไม่มีอาการแบบเฮ้ยอะไรเงี้ยก็ใจว่าคือเวลาที่มันอยู่ใน Facebook อ่ะมันจะต้องพยายามดึงคนให้ดูเราให้ได้ภายใน3วิแรกอ่ะเพราะฉะนั้นมันก็จะยากหน่อยถ้าสมมุติว่าเราเป็นคนที่อาจจะเฉยๆอาจจะเนิบๆในขณะที่ YouTube เนี่ยเราก็มาให้คุณค่าเฉยๆเราก็พูดเฉยๆได้เพราะฉะนั้นเนี่ย YouTube เนี่ยมันก็จะดีกว่าในที่สำหรับส่วนตัวเนี่ยรู้สึกว่าดีกว่าสำหรับคนที่เฉยๆสำหรับคนที่ไม่ได้แบบหวือหวาสำหรับคนที่ไม่ได้แบบเสียงดังสำหรับคนที่ไม่ได้แบบ ยังไงอะเขาเรียกว่าอะไรกระโชกโฮกฮากอะไรอย่างเงี้ยที่ได้ว่า YouTube เนี่ยจะเหมาะกว่านะคะจะเหมาะกว่าเพราะฉะนั้นก็ลองดูเนาะYouTube กับ Facebook แต่ว่าหลักๆเนี่ยก็คือต้องดูว่าเราทำอะไรถ้าสมมุติว่าใครที่ออกแนวแบบอยากที่จะเป็นแบบแม่ค้ามาทำไลฟ์อะไรอย่างงี้ใช่ไหมไลฟ์ขายกระทะไลฟ์ขายเสื้อผ้าหรืออะไรเงี้ยก็แน่นอนมันต้องเป็น Facebook แต่ว่าถ้าเน้นแบบเป็น YouTube เน้นแบบเหมือนเป็นผู้เชี่ยวชาญเหมือนเป็น ให้ความรู้หรืออะไรเงี้ย Facebook ก็ทำได้แต่ YouTube เนี่ยติน่ารู้สึกว่ามันง่ายกว่าแล้วมันค่อนข้างที่จะเป็นระบบระเบียบกว่าคือมันไม่วุ่นวายเหมือน Facebook นะคะเพราะฉะนั้นนะอันนี้ก็เป็นข้อแตกต่างนะสำหรับ Facebook กับ YouTube นะคะทำไม YouTube ถึงดีกว่าแล้วก็ถ้าใครนะอยากทำ YouTube แบบจริงจังนะติน่าก็มีคอร์สอยู่นี่ติน่าไม่ได้มาบอกว่า YouTube มันดีกว่าเพราะว่าติน่าทำคอร์สนะเดี๋ยวบางคนบอกว่าเอ้าใช่สิคุณติน่าทำคอร์สใช่ไหมล่ะคุณติน่าก็ต้องมาบอกว่า YouTube ดีกว่าคือไม่ใช่มันก็จะมีบางมุมมองอย่างที่ติน่าบอกว่า Facebook มันดีกว่าในแง่ไหนนะคะเช่น Facebook ก็ทำอะไรที่มันเร็วๆทำอะไรโพสต์บ่อยๆทำอะไรที่มันแบบมันยังไงเหมือนกับปุ๊บปุ๊บปุ๊บทำเลยมันไม่ต้องวางแผนอะไรมากแต่ถ้า YouTube เนี่ยเราค่อยๆทำได้นะหรือว่าถ้าใคร มีงานประจำหรือทำงานอื่นอยู่แล้วอยากที่จะค่อยๆทำสื่อไปเนี่ยติน่าว่า YouTube เนี่ยเป็นตัวเริ่มที่ดีนะคะเพราะว่าสมมติว่าเราได้ YouTube และ YouTube เราคนเยอะแล้วเราจะย้ายมา Facebook ที่หลังก็ได้พอเราย้ายมา Facebook ทำไงเราก็ลงคลิปเดิมอะคลิปเดิมที่เราลงใน YouTube อะแล้วก็คลิปเรามาลงใน Facebook นะติน่าก็ทำมาแล้วคือตอนแรกติน่ามาจาก YouTube ก่อนพอ YouTube แกร่งปุ๊บค่อยมาเปลี่ยนอันเพราะว่ามันโฟกัสยากเหมือนกันแต่ก่อนตอนที่ติน่าทำ YouTube ทำคนเดียวไงทำคนเดียวแล้ว มันก็ยังไงมันก็ทำให้โฟกัสง่ายๆคือเราก็แค่ลงคลิปลงคลิปใช่ไหมแต่พอมาทำ Facebook เนี่ยมันมีอะไรก็ไม่รู้ยุ่งวุ่นวายทำคนเดียวก็งงนะเพราะฉะนั้นนะถ้าใครสนใจการทำ YouTube นะคะคอร์สนี้เนี่ยชื่อว่า YouTuber เงินล้านนะคะก็ YouTube Starter YouTuber เงินล้านราคาเต็ม 15,000 บาทนะคะแต่ว่าถ้าสมมุติว่าซื้อ สำหรับไลฟ์นี้นะให้ไลฟ์นี้เป็นพิเศษโดยเฉพาะนะคะภายในเที่ยงคืนนี้เนาะลดให้นะคะเหลือ 12,500 บาทโอเคจาก 15,000 นะเหลือ 12,500 หรือว่าถ้าใครจะซื้อคู่กับคอร์สเศรษฐีที่บ้านเงินล้านออนไลน์ก็ได้นะคะเศรษฐีที่บ้านเงินล้านออนไลน์เนี่ยคอร์สนี้ก็ 15,000 เหมือนกันแต่ว่าคอร์สนี้เนี่ยจะเน้นการสร้างเงินคือไม่ได้เจาะลึกไปใน YouTube คือจะเป็นสร้างเงินแบบในโลกออนไลน์แบบรวมๆ Facebook ก็ได้ YouTube ก็ได้แต่ว่าจะเป็นเน้นในโครงสร้างของการทำยังไงให้สร้างเงินได้มากกว่านะคะแต่ว่าถ้าใครอยากทำ YouTube นะอยากที่จะ strong อยากที่จะแกร่งใน YouTube นะก็คอร์สนี้เลยนะคะ ยูทูบเบอร์เงินล้านโอเคก็นะใครสนใจสมัครก็สามารถพิมพ์ว่าสนใจได้หรือว่าจะทัก inbox ไปก็ได้นะคะราคา 15,000 นะหมดเขตวันนี้เที่ยงคืนนะคะให้เฉพาะในไลฟ์นี้บอกว่ามาจากไลฟ์นี้ก็ได้ 12,500 บาทโอเค โอเคแล้วเดี๋ยวเราก็จะมาดูคอมเมนต์ คนบอกพูดได้เข้าใจมากคุณค่ะตอนนี้จะแก่เสียแล้วแก่แต่อยากเรียนภาษาอังกฤษจะทันไหมครับทัน <laughs> มีคน ตีน่ามีคอร์สเพิ่งเมื่อวานเพิ่งสอนไปอันนี้เป็นคอร์สสอนสดนี่ปิดรับไปแล้วนะแต่ว่า คนที่เรียนเนี่ยคืออายุ52คนหนึ่งอายุ52คนหนึ่งอายุ54คนหนึ่งอายุ46โอ้โหนะตีน่าก็เพิ่งรู้เหมือนกันเนี่ยว่ากลุ่มคนดูตีน่าเป็นกลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งคือปกติถ้าเราไปดูพวกกลุ่มคนสอนภาษาอังกฤษเนี่ยจะมีอะไรเด็กๆนักเรียนอะไรอย่างงี้ใช่ไหมที่เขาสมัครที่เขาลงเรียนแต่กลุ่มคนดูตีน่านะก็ <laughs> นะ โอเคกำลังคิดถึงพอดีเลยสวัสดีค่ะ hello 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 อยากให้ครูติน่าออกเสียง th ให้ฟังหน่อยค่ะเสียง th ก็ไม่มีอะไรมากก็ลิ้นออกมาอย่างเงี้ยแล้วก็ เป่าลมแค่นั้นเองเช่นพูดว่า think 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 จบ <laughs> ง่ายไหมง่ายเนาะ โอเค ใน YouTube โดดเรียนออนไลน์มาอีอี <laughs> ทุกวันนี้ผมเลิกเล่น Facebook แล้วครับเล่นแต่ YouTube ผมเริ่มมองว่ามันไร้สาระอ้าวเราไปตามคนที่เขาไร้สาระหรือเปล่าล่ะ <laughs> ถ้าเราตามคนดีๆมันก็จะดีๆนะแต่บางทีมันตกใจจริงๆนะใน Facebook อะบางทีเราเลื่อนมาหรือแบบในฟีดใช่ไหมเพื่อนเราบางทีเพื่อนเราแชร์อะไรไม่รู้เลื่อนมาไม่ได้อยากเห็นเลยบางทีมันก็มีรูปอะไรไม่รู้สยองสยองบางทีก็เป็นรูปอะไรก็ไม่รู้ไม่ได้อยากเห็นเลยเลื่อนมาเห็นเฉยเลยเนาะโอเค แล้วก็มีเดี๋ยวดูคำถามก่อน ติดตามพี่ตั้งแต่ม.ต้นนี่ไลฟ์เพิ่งไลฟ์ไปแค่17นาทีเองแต่รู้สึกว่าให้ข้อมูลเยอะมากเลย ทำไมถึงคิดว่าเวลาผ่านไปเร็วมาก แล้วทางไหนได้ยอดเงินยากง่ายกว่าอะพี่ อันนี้มันแล้วแต่การทำธุรกิจของเราคือเรามา <coughs> ในแนวไหน อย่างตอนที่พี่ทำใน YouTube นะคะ วิธีการขายของหรือวิธีการทำสินค้าของพี่เนี่ย ก็จะให้คน add ไลน์มา เพราะฉะนั้นเนี่ยไลน์แอดพี่เนี่ยปังมาก ซึ่งตอนนี้เจ๊งไปแล้ว <laughs> ไม่ไลน์แอดพี่มีคนตามเกือบ 70,000 คนไลน์แอดพี่มีคนตามเกือบ 70,000 คนคือปังมาก เพราะว่า YouTube มันไม่มีช่องทางการแชทอะถ้าเขาจะสั่งซื้อสินค้าหรืออะไรเงี้ยเขาก็ต้องเข้ามาใน Line แอดนะคะ ในขณะที่ Facebook เนี่ยเขาก็ส่งข้อความมา inbox มาอะไรเงี้ยมันก็อยู่ใน Facebook ได้เลย แต่ถ้าเป็น YouTube เนี่ยมันก็จะพ่วงมาอีกอย่างหนึ่ง ซึ่งการพ่วงเนี่ยเราจะพ่วงมา Facebook ก็ได้ก็คือให้เขาทักมาใน Facebook ก็ได้ หรือว่าจะแบบจะพ่วงไป Line แอดก็ได้นะคะ แล้วแต่ แต่ว่าอยู่ที่ไหนมันก็สร้างเงินได้ มันไม่เกี่ยวว่าช่องทางไหนได้เงินง่ายกว่า คือมันอยู่ที่ไอสินค้าแล้วก็ผลิตภัณฑ์ของเราอะ่ะ มันก็แค่วิธีการที่คนเขาติดต่อมาเท่านั้นเองนะคะ แล้วก็อย่างที่บอกถ้าเราหวังจะพึ่งเงินจาก YouTube หรือหวังว่าจะพึ่งเงินจาก Facebook เนี่ย คือเงินที่ YouTube กับ Facebook จ่ายให้เราตรงๆ ไม่ได้มาจากการขายของเนี่ย YouTube เนี่ยจะค่อนข้างจะได้ดีกว่านิดนึง ไม่รู้เหมือนกันทำไม Facebook ถึงได้ไม่ค่อยดี แต่ว่าทำมาแล้วไงก็เปรียบเทียบ2ช่องไงว่าเออ YouTube มันได้เงินเยอะกว่าเว้ยนะคะ โอเค 49 ขวบจ้า <laughs> คอร์สเนี่ยคอร์สที่แน่คอร์สเศรษฐีที่บ้านเงินล้านออนไลน์ที่อายุเยอะที่สุดนะคือ 60 โอ้โห นี่ภูมิใจนำเสนอมากนะคะเขาชื่อครูเหรียญนะคะครูเหรียญ ชื่อช่องเนี่ยจำไม่ได้แล้ว เขาเปลี่ยนชื่อช่องไปแต่ชื่อเก่าเขาเนี่ยคือครูเหรียญถอดรหัสออนไลน์นะคะครูเหรียญถอดรหัสออนไลน์แต่ตอนนี้เปลี่ยนชื่อช่องไปเป็นอะไรเราก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่าเป็นคนที่มาเรียนกับติน่าที่อายุเยอะที่สุดและ active มากครูเหรียญพลังเยอะมากติน่าคิดว่าแบบครูเหรียญแบบอายุ 60 แต่พลังเหมือนแบบเด็กอายุ 25 อะไรเงี้ยบางทีแต่พลังเยอะจนแบบน่าตกใจครูเหรียญจะมีคอนเทนต์ที่ครูเหรียญเขาชอบทำคือครูเหรียญอะไรปลุกคนให้ไฟลุกหรืออะไรสักอย่างเนี่ยแหละติน่าชอบคำนี้มากเลยปลุกให้ไฟลุกสักอย่างเนี่ยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็มันแล้วแต่คนนะว่าเรามองอายุว่ายังไง บางคนเขามองว่าอายุเป็นเพียงตัวเลขจริงๆ เขาก็มองว่ามันเป็นเพียงตัวเลขจริงๆ เขาอยากทำอะไรเขาก็ทำนะคะ อย่างครูเหรียญนะคะ โอเค ฉะนั้นก็จะมีประมาณนี้เนาะ อยากทำ YouTube นะอยากทำ YouTube ก็อย่างที่ติน่าบอกนะคะติน่ามีคอร์สสามารถมาลงได้ แล้วก็ติน่าเป็น mentor ให้ด้วยนะในคอร์สเนี่ยก็คือติน่าก็คอยไปคอมเมนต์ให้คำแนะนำแล้วก็บอกทิศทางบอกแนวทางนะคะว่าเราสามารถจะทำแล้วก็ปรับปรุงยังไงได้ เพราะว่าบางทีเราไปไอ้นี่ไงเราไปทำคนเดียวเราก็ไม่รู้ว่าเราทำผิดเราทำถูก เราไม่รู้ว่าเรามาถูกทางไหมนะคะ ในคอร์สนี้เนี่ยติน่าก็จะให้คำปรึกษาตลอดเลย คือมาลงกี่คลิปก็คอมเมนต์ทุกคลิปนะมาลงกี่คลิปก็คอมเมนต์ทุกคลิปนะคะโอเค เพราะฉะนั้นสรุปคร่าวๆเนาะ สามสาเหตุที่ YouTube ดีกว่า Facebook คือ 1 ดูแลรักษาน้อย เราแค่ลงคลิปไปเราไม่ต้องทำอย่างอื่น ถ้า Facebook เนี่ยเราต้องทำอย่างอื่นเยอะแยะมากมาย เช่นเราต้องลงรูปด้วย เราต้องแชร์โพสต์ด้วย เราต้องมาตอบคอมเมนต์ด้วย แล้วเราต้องอะไรอย่างเงี้ย คือมันต้องมีอะไรทุกวันทุกวันอะในขณะที่ YouTube เนี่ยถ้าอาทิตย์หนึ่งทำได้ 3 คลิปเนี่ยถือว่าเยี่ยมมากๆแหละ แต่ว่าถ้าไม่ไหวจริงก็อาทิตย์ละคลิปก็ได้ แต่ถ้า Facebook จะมาทำอาทิตย์ละคลิปเนี่ยไม่ได้นะ ถ้า Facebook มาทำอาทิตย์ละคลิปนี่คือเพจตาย นี่คือเพจล้างนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย YouTube มันจะค่อนข้างดีกว่า โอเค แล้วก็อะไร แล้วก็ไม่ค่อยกินเวลาชีวิต ก็คือลงแล้วลงแล้วลงแล้วจบ ลงแล้วลงลงเลยแค่นั้นจบ ไม่ต้องมาคอยดูแล ไม่ต้องมาคอยอะไรมาก คือลงแล้วปล่อยผ่านไป อย่างติน่าเนี่ยบางคลิปเนี่ยก็ไม่คิดว่ามันจะดังนะ เพราะว่าลงไปตอนแรกๆแล้วมันไม่ดังใช่ป่ะ แต่อยู่ดีๆยังไงอัลกอริทึมหรืออะไรเงี้ย เดี๋ยวคนเขามาเจอคลิปใช่ไหมมันอาจจะไปดัง 3 เดือนให้หลังก็อาจจะดัง อีก1ปีให้หลังก็อาจจะดัง มันเป็นไปได้ มันเป็นไปได้นะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกใน YouTube มันเหมือนเป็นอะไร เป็นห้องสมุดใช่ไหม คนเข้ามาในห้องสมุดเนี่ยเขาจะมาดูหนังสือเก่า หรือเขาจะมาดูหนังสือใหม่ หนังสือก็อยู่ในนั้นทั้งหมด ในขณะที่ Facebook เนี่ยมันเน้นอะไรใหม่ๆ เน้นอะไรที่มันอัปเดต เพราะฉะนั้นเนี่ยเลื่อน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 ดู Facebook เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเจอแต่อะไรใหม่ๆมากกว่านะคะ ทำให้เวลาที่เราไอเนี่ยเวลาที่เราทำ Facebook เราก็ต้องพยายามอัปเดตตลอด แต่ถ้าเป็น YouTube ไม่ต้อง คือลงแล้วจบแค่นั้นจบ คือฉันทำมาหากินเสร็จเรียบร้อย <laughs> โอเค แล้วก็อย่างสุดท้ายคือเงินหลังบ้านมันดีกว่าก็แค่นั้นเองนะคะ เงินหลังบ้านใน YouTube มันดีกว่า แล้วก็ทำคลิปยาวๆได้คนตั้งใจดูเรามากกว่า เพราะเขากดเพื่อที่จะมาดูเรานะจ๊ะ เพราะฉะนั้นนะคะสำหรับวันนี้ก็มีเท่านี้นะคะ งื้อมาทัน ชื่อ YouTube อะไรเหรอคะ ชื่อเดียวกับชื่อเพจ Facebook เลยค่ะ ชื่อ TiNathan Channel นะคะ โอเค <laughs> สำหรับวันนี้ก็มีเท่านี้เนาะ แล้วเดี๋ยวยังไงเราเจอกันใหม่ไลฟ์หน้านะคะ แล้วก็อย่าลืม ถ้าใครสนใจคอร์สนะ YouTube Starter YouTuber เงินล้านนะคะ จาก 15,000 บาท ลดเหลือ 12,500 บาทนะคะสำหรับคนที่ทักมาจากไลฟ์นี้นะ หมดเขตวันนี้เที่ยงคืนนะจ๊ะสำหรับวันนี้ตินาก็ต้องลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ